สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ จะชวนมาทำแซนด์วิชไข่นะคะ โดยซอสนะคะเป็นซอส เป็นซอส honey นะคะ honey mustard นะคะทำก็ง่ายด้วยนะคะทำเป็นอาหารเช้าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี หรือว่าใครจะเปิดร้านขายอาหารเช้าก็เอาเมนูนี้ไปลองทำกันดูนะคะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้มไข่ก่อนนะคะ ปู้จะต้มทั้งหมดสี่ฟองในระหว่างต้มนะให้ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งหยิบมือนะ จะช่วยให้ทำให้ปอกไข่ได้ง่ายขึ้นค่ะ ขนมปังผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็เอาเนยมาป้ายไว้ทั้งสองด้านนะคะ ทีนี้ก็มาทำตัวซอสกันค่ะ เริ่มต้นด้วย Yellow Mustard นะคะ ปู้ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วย Mayonnaise นะคะ Mayonnaise ชนิดไม่หวานนะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำมันคาโนล่านะ สองช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำส้มสายชูหมักจากไวน์แดงนะคะ สองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปได้เลย น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งใส่ไปในช่วงแรกนะคะ ปู้ใส่ไปก่อน สาม ช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยพริกไทยค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เกลือนะคะ อันนี้ปู้ใช้เป็นเกลือสีชมพูนะ อีก หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผิวเลมอนนะ ผิวเลมอนนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำเลมอนค่ะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เนี่ยนะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมดูค่ะ เอาตามรสชาติที่เราชอบเลยนะ เนี่ยปูขอปูชิมแล้วนะคะ รู้สึกว่าขอหวานอีกนิดนึงนะคะ ก็เลยขอเติมน้ำผึ้งนะคะ ลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะ พอชิมรสชาติดูแล้วก็โอเคเลยค่ะ ซอสตัวนี้นะสามารถใส่กล่องนะคะ เก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาได้นานประมาณสองเดือนเลยค่ะ สูตรผักดองนะคะ ปู้จะใส่ลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายนะคะ ให้เลื่อนลงมาดูได้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแซนด์วิชไข่แบบง่ายๆนะคะ เป็นอาหารเช้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ